ว้า อันนี้คือ ลูกค้าพิเศษ ได้ลูกครึ่ง
ลูกค้าพิเศษลูกไอ้เอ่อลูกค้าแบบ วี พี พี ไม่ใช่ วี ไอ พี นะ
วี วี ไอ พี เลย
เอ้ย วี พี พี
ว้า
วี ไอ พี มันจะเยอะไป
โอ้มันเยอะไป
เหมือนทุกคนจะมี วี ไอ พี ไง เราต้องเปลี่ยนไปก็
อืม
วี พี พี ไง
ฟึบฟึบฟึบนี่คือความชำนาญนะครับสามสิบปี
สามสิบปีก็อยู่เท่าเดิมยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
สามสิบปีก็อยู่เท่าเดิม เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเคยอร่อยนะครับตอนนี้ไม่ได้เรื่อง
อืม
<laughs> ชืบ ตอกไข่นะครับ
เอาเปลือกด้วยไหมครับ
ไม่ ไม่เอาเปลือกนะครับไม่เอาเปลือกบางแยกไข่แดงกับไข่ขาวด้วยส
ไม่ได้
ิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงนะ
บางบางไหนตะกี้เราคุยกันไว้ว่ามันแยกไข่แดงกับไข่ขาวได้ไงบ้าง
ต้องแยก
ไม่อย่างนั้นผมจ่ายสิบห้าบาทพอนะ
อ๋อทั้งไข่แดงด้วยใช่ไหม
นี่ ทาเนยทาเนย ชับชับชับนี่ ชืบชืบชืบแหมตะกี้ที่ลูกค้าขี่รถเก๋งมานี่รีบเช็ดเลยนะโต๊ะเนี่ย ที่ทำให้ผมนี่ไม่ไม่เช็ดเลย
จะไปเช็ดเลยเดี๋ยวความอร่อยมันจะอยู่ตรงนั้น
โอ้ว้าผงชูรส
ผงชูรส
ลงโม่ไหน
หรือหรือว่าจะน้ำตาล
ลงโม่ไหน
รวมหมดไหนก็รวมหมด
บางวิ่งผ่านมากี่ลงโม่ก็
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ก็อยู่อันนั้นแหละ อืม ชืบ ฟับ นี่นะครับตอนตะกี้ตอนทำขายให้รถรถเก๋งคัน หรูๆนะครับวางยังวางยังเบา
งาม
พิถีพิถัน
เวลาของเรานี่ตุ๊บตับปุ๊บปั๊บ
ที่วางให้ผมนี่ตุบตับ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 หรือว่าความอร่อยมันอยู่ที่ตรงนั้น
นั่นแหละ
โอ้ สุดยอดนะครับ ดูนมดูนมครับดูน้ำตาลครับ
น้ำตาลเหมือนเกลือนะผสม
ใส่หน่อยเดียว
ผสมเกลือ
กลัวลูกค้าเป็นเบาหวาน
อืมกลัวเขาลูกค้ามันจะบ่นว่าเปรี้ยวทำไมวะ
เออกูลูกค้าเป็นเบาหวานนะครับ สิบห้าบาทได้ไหมวัง
เรื่องอะไรปะ หืม
สิบห้าบาทได้ไหม
เฮ้ยอย่าได้เอาสิบเก้าบาทยี่เจ็ดสิบห้าสตางค์แล้วกัน
เอาได้งั้นทอนมาบะจะยี่ห้าสตางค์
เฮ้ยไว้พรุ่งนี้ได้ปะ
<laughs> ไปไปโชคดีโชคดีบางขอให้ขายดีๆขอให้หมดก่อนตีสาม
โอเคบาย ครับผม อืมอย่าไปภาวนาอย่างนี้ดิ